ทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่านิกุลวิเศษนครป๋าหยัดครับ รหัสคู่คุณดินาวิเศษนครโค้ชเต้นนางรองนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจครับกระแตติทิพยนิพาสุวรรณไมยนะครับ ขอบคุณโค้ชผู้แลและโค้ชสอนงานครับโค้ชปูละไมแซ่ตันโค้ชเอกสมชายพรชัยนะครับ ขอบคุณโค้ชที่สอนงานนะครับโค้ชพิษโค้ชเชอรี่โค้ชนายโค้ชหมอกโค้ชจินนะครับโค้ชตีโค้ชลีนนะครับและโค้ชหมอกของเรานะครับโค้ชนุกนะครับ ขอบคุณคุณวานโชติกวันประธานบริษัทที่มอบสิ่งดีๆให้กับเรานะครับ อดีตก็คือข้าราชการตำรวจนะครับนั่นคืออดีตนะครับจบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับปัจจุบันก็มาทำธุรกิจ Legacy แบบ full time นะครับอาชีพที่ผม รักและชอบที่สุดครับก็คืออาชีพตำรวจ วันที่ผมจบ เรียนใหม่ๆครับผมตั้งเป้าว่าผมอยากจะเป็นตำรวจครับแต่มีปัญหาว่าการสอบตำรวจนี้ต้องมีสอบว่ายน้ำสอบวิ่งสอบข้อเขียนนะครับแต่คือปัญหาของผมก็คือว่ายน้ำไม่เป็นนะครับในหมู่บ้านไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีคลองที่จะให้เราฝึกครับมันมีคลองที่ห่างจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณสัก10 กว่ากิโลครับผมก็ได้ปั่นจักรยานเนี่ยไปฝึกว่ายน้ำทุกวันทุกวันนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งผมจมน้ำเป็นหรืออะไรเป็นไปนะครับไม่มีใครรู้ครับเพราะผมไม่ได้บอกใครครับแล้วผมใช้เวลาอยู่4 เดือนในเวลาการไปฝึกว่ายน้ำครับแล้วผมสอบตำรวจครั้งแรกและครั้งเดียวครับก็ได้เป็นตำรวจที่ผมตั้งใจจะเป็นนะครับ พอต่อมาครับเป็นตำรวจได้สักระยะหนึ่งเริ่มเอาเงินอนาคตออกมาใช้ครับเขาเรียกว่าการกู้สหกรณ์นะครับเริ่มเป็นหนี้เป็นสินนะครับเมื่อเรากู้สหกรณ์ไงครับเราก็ต้องถูกหักเงินเดือนไปใช้หนี้สหกรณ์นะครับเมื่อเงินเราไม่พอใช้เราก็ต้องมองหาอาชีพเสริมครับมาดูว่ารายจ่ายของเราแต่ละเดือนครับมีจ่ายงวดบ้านจ่ายงวดรถค่ากินค่าอยู่ค่าขนมลูกไปโรงเรียนแต่ละวันครับ เมื่อรายจ่ายของเราไม่พอกับค่าใช้จ่ายครับเราก็ต้องมองหาอะไรเพิ่มนะครับก็คือวันนี้ ครั้งแรกที่ผมทำครับคือเปิดร้านขายเสื้อผ้าในห้างธุรกิจ นางรองครับ ได้เช่าร้านแล้วก็จ้างน้องๆอีกคนหนึ่งครับถามว่าขายดีไหมขายดีครับถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับรายได้ของเราไปอยู่ที่ไหนครับค่าเช่ากับค่าจ้างและที่สำคัญครับวันหนึ่งลูกน้องขอลาออกครับโดยไม่ได้บอกเราล่วงหน้าแล้วข้อตกลงของห้างว่าห้ามปิด ร้านนะครับเราไม่มีคนมาขายให้ครับสุดท้ายเราก็ต้องปิดกิจการร้านเสื้อผ้านะครับ เราก็ได้มองหาอาชีพเสริมต่อครับเพราะว่ารายจ่ายเรายังเยอะครับเราก็ได้ไปหุ้นส่วนเปิดร้านอาหารกับน้องสาวอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ3หุ้นนะครับหุ้นละแสนกว่าบาทนะครับลงทุนคนละแสนกว่าบาทเปิดได้ไม่ถึงเดือนก็ต้องปิดอีกครับเพราะว่าเราเตรียม อุปกรณ์เตรียมเครื่อง ต่างๆไว้ครับพอขายไม่ได้ครับของเราก็ต้องเสียครับสุดท้ายเราก็ต้องปิดกิจการอีกเช่นกันนะครับ แล้วเราก็หันมาขายร้านของชำครับขายน้ำขายอะไรต่างๆครับคือเรายังทำงานประจำอยู่นะครับก็ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดลูกค้ามาเห็นเราปิดสุดท้ายไม่มีลูกค้าเลยครับเราได้ปิดถาวรนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำธุรกิจ Legacy ครับผมได้ขายบ้านที่อำเภอนางรองนะ 700,000 บาทนะครับมาลงทุนเปิดร้านเกษตรที่อำเภอชำนิครับผมไม่เคยมีความรู้เรื่องการเกษตรเลยอ่ะไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยเลยครับผมก็เห็นสังเกตว่าเอ๊ะคนเปิดร้านปุ๋ยเนี่ยเขารวยเขาได้ไปเที่ยวต่างประเทศครับผมก็เลยตัดสินใจขายบ้านเลยครับมาลงทุนเปิดร้านเกษตรสิ่งแรกที่ผมต้องจ่ายครับ ค่าเช่าสถานที่เดือนละ 6,000 จ้างลูกน้องอีก2คนครับคนละ300ครับจะขายได้ไม่ได้วันหนึ่งมีค่าใช้จ่ายหรอครับ800 บาทครับช่วงแรกผมก็มองว่ามาถูกทางแล้วล่ะเพราะเราเป็นเจ้าเดียวในอำเภอเกษตรกรไม่มีเงินก็สามารถมาสินค้าไปก่อนได้แล้วค่อยไปใช้หนี้ที่ธกส.เพราะเราดีกว่าธกส.ครับ แล้วก็สสนี่จะให้เงินสดเกษตรกรก็ไปใช้หนี้สิ้นปีอย่างนี้นะครับแต่ต่อมาเป็นไงครับมีร้านปุ๋ยขึ้นตามหมู่บ้านต่างๆและที่สำคัญในอำเภอของเราครับมีร้านปุ๋ยที่ใหญ่กว่าเราอีกมาเปิดเขาไม่ได้มาเปิดแข่งหรอกครับเขาก็เปิดของเขานะครับแต่กลายเป็นว่ายอดของเราตกครับสุดท้ายเราก็ต้องปิดกิจการอีกเช่นเคยเห็นไหมครับ แล้วเราสองคนก็มาเจอวิกฤตการเงินแบบสุดๆเพราะรายจ่ายของเราเป็นไงครับเดือนละ 4-5 หมื่นรายรับของเราเงินเดือน2คนรวมกันแล้วไม่ถึงหมื่นนะครับ แล้วก็เราไม่มีช่องทางที่จะมีรายได้จะกู้อะไรก็กู้ไม่ได้อีกครับเพราะเรากู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเราก็มานั่งกอดกันร้องไห้แบบนี้นะครับนี่คือการเจอวิกฤตการเงินนะครับแล้วเราก็ได้ประกาศขายบ้านที่อำเภอชำนิอีกหลังหนึ่งขณะที่เรามาอยู่ชำนิครับเราได้ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งครับผ่อนธนาคารอยู่คือปัญหาว่าวันนี้เราไม่มีรายได้ที่จะไปผ่อนธนาคารต่อครับเราก็เลยประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินที่จะไปดูแลพ่อแม่คือวันนี้เราได้ตัดสินใจแบบเราแบบไปไม่ถูกแล้วครับแต่เราต้องไปเริ่มต้นก่อนไปพึ่งพาพ่อแม่ไม่ใช่ไปดูแลพ่อแม่นะครับ แล้วเราสองคนก็โชคดีครับได้มาเจอโปรแกรมรีบอลนะครับโดยโค้ชเปิ้ลได้รู้จักโค้ชบูทางเฟซนะครับโค้ชเปิ้ลเนี่ยต้องการแค่เอา FB มาโพสต์ขายครับแต่โค้ชบูก็บอกโค้ชเปิ้ลว่า ถ้าต้องการ เปลี่ยนชีวิตก็คือต้องโปรแกรมรีบอลถ้าอยากได้เงินแสนก็ต้องรีบอลครับโค้ชเปิ้ลก็ได้ตัดสินใจเอาเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั้งจะจ่ายงวดบ้านหรืองวดรถไม่รู้จะจ่ายอะไรก่อนครับเอามาซื้อรีบอลกินซื้อได้แค่10 วันครับแล้วก็ไม่ได้บอกผมไม่ได้ปรึกษาผมครับ แล้วก็พอได้รีบอลมาเสร็จครับทำการตลาดคือโพสต์แบบสุดๆเลยครับโพสต์แบบไม่ต้องคิดชีวิตเพราะว่าวันนี้เราไม่มีทางเลือกอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็มาสังเกตว่าเอ๊ะโค้ชเปิ้ลนี่ทำไมทั้งนอนดึกทั้งเครียดเรื่องเงินตื่นแต่เช้าทำไมดูหน้าตาสดใสอ่ะผมก็ได้สงสัยผมไม่ได้ถามว่ากินอะไรเหรอเขาก็บอกว่ากินดีบอลผมก็ขอกินด้วยครับโค้ชเปิ้ลเลยเอากำไรค้าปลีกซื้อดีบอลให้ผมกินได้10 วันให้ทดลองดูก่อนแล้วก็กำชับว่าต้องตั้งใจกินนะต้องเป็นตัวเงินตัวทองให้นะครับ ผมก็ตั้งใจกินครับผมตั้งใจกินครับเพราะ ผมมอง กินแบบมีเป้าหมายเพราะผมมองธุรกิจครับ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าภาพนี้ปิดดีบอลได้4 เซตครับนายแพทย์มากินด้วยนะครับ เมื่อผมมั่นใจว่าสินค้าดีแล้วคราวนี้ผมก็ถามโค้ชเปิ้ลว่าเฮ้ยแล้วแผนตลาดมันเป็นยังไงอ่ะ โค้ชเปิ้ลบอกว่าไม่รู้เรื่องนะครับก็ส่งลิงก์ของ โค้ชนุกมาให้ผมได้ศึกษาครับผมได้ศึกษาแผนการตลาดนะครับผมบอกว่าเฮ้ยแผนตลาดดีมากเลยอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าสมัครเลยรีบทำเลยนะครับในเมื่อผมมองว่าสินค้าดีแผนตลาดก็ดีครับผมตัดสินใจนะครับตัดสินใจมองธุรกิจครับ การตัดสินใจของเราทำยังไงครับเราเริ่มเรียนรู้นะครับเริ่มเรียนรู้โค้ชบูโค้ชเอกเดินทางมาสอนเราที่อำเภอนางรองนะครับโค้ชก็ขอบคุณโค้ชบูโค้ชเอกนะครับที่ตั้งใจเอาความรู้มาให้ครับโค้ชเปิ้ลนี่ก็ตั้งใจเรียนรู้ครับแบบจดทุก ทุก ข้อความนะครับเวลามาสอนการขาย3แถม1คือจดจดจดเสร็จคือจะไม่ยุ่งกับโทรศัพท์นะครับพอกลับมาถึงบ้านเราก็มาทบทวนกันนะครับมาศึกษามาฝึกการเล่านะครับแล้วก็ไปเรียนงานของงานบริษัทครับเมื่อเราเรียนรู้และเข้าใจเสร็จครับเราก็เริ่มลงมือทำทันทีเลยครับ ผมใช้เวลาอยู่9 เดือนครับ ได้เงินแสนใช้เวลาแค่9 เดือนครับแตะแสนแล้ว2 ปีรายได้รวมก็2 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ทำควบคู่กับงานประจำนะครับถามว่าช่วงแรกๆได้เยอะไหมบอกว่าได้ไม่เยอะครับประมาณ1,000 กว่าบาท700เห็นไหมการเริ่มต้นไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายครับแต่เราทำแบบต่อเนื่องทำแบบ ไม่คิดชีวิตครับเพราะเราเจอวิกฤตการเงินนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆว่าเอ๊ะทำไมมองเห็นธุรกิจเลกาซี่ทำไมถึงได้ตัดสินใจแบบทันทีแล้วทำทันทีครับก็อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าธุรกิจเลกาซี่ครับไร้ความเสี่ยงครับ No stock คือวันนี้ไม่ต้องมาสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมากนะครับวันที่ผมเปิดร้านเกษตรนะครับผมต้องซื้อปุ๋ยเป็นจำนวนมากมาสต็อกไว้ก่อนครับแล้วผมถึงขายครับถ้าเกิดขายไม่ได้เป็นไงครับเงินก็ไปอยู่กับปุ๋ยนะครับ แต่วันที่ผมมาทำธุรกิจเลกาซี่ครับผมไม่เคยซื้อโปรแกรมรีบอลมาสต็อกไว้เลยครับเวลามีลูกค้าทักสนใจเราก็จะไปเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ ไปเล่ารายละเอียดให้ฟังลูกค้าสนใจก็คือโอนเงินให้เราเราก็โอนเงินไปที่บริษัทแล้วก็สั่งสินค้ามาแล้วก็แพ็คให้ครับเพราะเราต้องไปบอกวิธีการกินนะครับ No store คือวันนี้เราไม่ต้องมีร้านนะครับ เราใช้เฟซของเราให้เป็นประโยชน์เป็นหน้าร้านนะครับแล้วเราก็ตั้งใจกินสินค้าให้เห็นผลลัพธ์ครับ แล้วเราก็จะเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่ด้วยครับนี่คือไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนะครับ No staff คือวันนี้ไม่ต้องจ้างน้องครับวันที่เราขายของได้เราไม่ต้องไปแบ่งปันให้ใครเลยไม่ต้องไปแบ่งให้ลูกน้องไม่ต้องแบ่งให้ใครเลยครับนี่คือข้อดีการที่ไม่มีลูกน้องนะครับ No skill วันนี้หลายๆคนว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนไม่มีความรู้จะทำได้ไหมวันที่ผมเริ่มต้นผมไม่ได้มีความรู้เหมือนกันครับผมก็ต้องมาเรียนรู้จากโค้ชเรียนรู้จากงานบริษัทครับก็ถือว่าทุกวันนี้ยังมีออนไลน์สอนทางธุรกิจนะครับง่ายๆมากนะครับ แล้วก็ no สตังค์นะครับวันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนหลักหมื่นหลักแสนใช้ทุนแค่หลักร้อยหลักพันก็มีสิทธิ์รับได้หลักแสนหลักล้านอยู่ที่ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่อยู่ที่ตัวเรานะครับ ทีนี้มาดูว่าบริษัท Legacy ของเราครับ มีคุณวันโชติกวันเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทครับคุณวันเนี่ยเคยทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจส่วนตัวเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยครับคุณวันเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกของนักธุรกิจเป็นอย่างดีเลยนะครับ คนที่ผ่านทริปท่องเที่ยวนอนๆนะครับไม่ได้ไปท่องเที่ยวครับแต่คุณวันเนี่ยยังเข้าใจความรู้สึกของนักธุรกิจครับก็ให้เงินชดเชยนี่แหละครับคือความเข้าใจของคุณวันนะครับและที่สำคัญครับคุณวันเนี่ยใช้เงินสด100ล้านจดทะเบียนทำไมไม่ใช้แค่1ล้าน2ล้านนะจดได้นะครับแต่ทำไมต้องใช้100ล้านเพื่ออยากสร้างความมั่นใจให้กับนักธุรกิจครับว่าวันนี้บริษัทจะเปิดอยู่แบบเป็นร้อยๆปีไม่ใช่เปิด2ปี3ปีแล้วปิดไม่ใช่ครับคืออยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักธุรกิจครับ และที่สำคัญครับมีช็อปหลายสาขามีมากกว่า20สาขาทั่วประเทศครับถ้ามีช็อปเยอะๆเป็นไงครับทำงานง่ายไหมครับเรามีผู้มุ่งหวังก็ชวนไปที่ช็อปเลยเห็นไหมครับนี่คือ การสะดวกในการทำงานนะครับ และที่สำคัญครับสินค้ามีหลากหลายมีทั้งหมวดสุขภาพมีทั้งความสวยความงามมีทั้งใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแค่เราเปลี่ยนที่ซื้อเป็นรายรับเท่านั้นเองครับเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับแบบถาวรนะครับ และที่สำคัญครับสินค้าราคาไม่แพงเกินสมเหตุสมผลนะครับ สินค้าดีทุกตัวครับเห็นผลลัพธ์ยิ่งโปรแกรมดีบอลครับถ้าคนที่กินตามโค้ชบอกเชื่อโค้ชยังไงก็เห็นผลลัพธ์ครับ และที่สำคัญนะหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะสินค้ามันปลอดภัยไหมมันมีสารตกค้างไหมนะครับมีคุณโปเมเอริยาจุธานุการนักกอล์ฟระดับโลกเลยครับ มาเข้าโปรแกรมดีบอลกับเราเวลาการแข่งขันกีฬาระดับโลกนี่ต้องมีการตรวจหาสารกระตุ้นสารตกค้างใช่ไหมครับถ้าตรวจเจอเป็นไงครับปรับแพ้แน่นอนแต่วันนี้ตรวจแล้วไม่เจอแสดงว่าสินค้าเราปลอดภัยใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับสินค้าเรา3ไฮไฮที่หนึ่งก็คือคัดวัตถุดิบที่ว่าดีที่สุดในโลกมาเลยนะครับไฮที่2ก็คือคัดโรงงานที่ได้มาตรฐานสากลผลิตสินค้าให้นะครับเมื่อผลิตสินค้าให้ต้องส่งไปตรวจต่างประเทศก่อนนะครับแล้วจนแน่ใจว่าสินค้าเราปลอดภัย แล้วถึงเอาออกจำหน่ายครับมันแตกต่างกับหลายๆบริษัทครับสินค้าเวลาขายดีเป็นไงครับบริษัทผลิตแล้วก็ขายเลยครับแล้วเราไม่รู้หรอกว่าคุณภาพจะเป็นแบบไหนครับ คราวนี้มาดูสิทธิประโยชน์5คุ้มครับวันนี้เราต้องมาเป็นหุ้นส่วนกับ Legacy ก่อนครับเราถึงจะมีสิทธิ์รับได้นะครับการเป็นหุ้นส่วนทำยังไงครับหนึ่งนะครับเราเริ่มต้นที่สมัคร500 บาทครับ ต่ออายุปีละ250การที่เราจะมีสิทธิ์รับได้เราต้องมาเป็นหุ้นส่วนก่อนครับครั้งแรก500 บาทต่ออายุปีละ250นะครับ ถ้าเราอยากเริ่มต้นธุรกิจล่ะเราต้องใช้สินค้าเพื่อเริ่มต้นธุรกิจครับใช้สินค้า1,000 PV ครับ1,000 PV หรือประมาณ 6,000 บาทจะซื้อครั้งเดียวหรือสะสมก็ได้ตลอดชีวิตเราไม่ได้บังคับกันครับบางคนเขาอยากยังไม่พร้อมแต่เขาอยากทำธุรกิจเขาก็สามารถสะสมได้ครับเมื่อครบ1,000 คะแนนนะครับเราก็จะมีสิทธิ์รับได้ทุกข้อทุกช่องทางนะครับ แต่การรับได้ต้องมีการรักษายอด250 PV นะครับเพื่อรับได้นะครับ ถ้ามียอดวันที่1ถึง15จะรับได้วันที่21เดือนเดียวกันในกรณีที่กับเป็นกสิกรไทยนะครับถ้ายอดวันที่6ถึง31ก็จะรับได้วันที่6เดือนถัดไปนะครับ การรักษาสิทธิ์หรือรักษายอดนะครับรักษาแค่รอบเดียวครับก่อนวันที่15ก็จะมีสิทธิ์รับได้โบนัสทั้ง2รอบเลยนะครับ คราวนี้มาดูว่าสิทธิประโยชน์ในการสมัครครับเราจะได้อะไรครับหนึ่งนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้ครับประกันอุบัติเหตุวงเงิน100,000ในกรณีที่เราเสียชีวิตเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับเราไม่ได้ใช้หรอกครับแต่คนที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเรานะครับ ถ้าเรายื่นกสิกรไทยเพื่อรับโบนัสนะครับเราก็จะได้เพิ่มอีก120,000แต่เราต้องมีรายได้ในระบบตั้งแต่1 บาทขึ้นไปนะครับ เราก็ได้สินค้าตัวอย่างอีก3ชิ้นนะครับแล้วก็เวลาเราซื้อสินค้าได้จะส่วนลด 20-30% นะครับเห็นไหมครับแค่สมัคร500ก็เกินคุ้มแล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่าช่องทางรับได้ครับกำไรค้าปลีกมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองขาย นะครับหรืออยากจะสร้างทีมเลยก็ได้นะครับ มาดูตัวอย่างครับวันนี้กาแฟล็อกหุ่นนะครับกาแฟล็อกหุ่นนะครับต้นทุนอยู่ที่975 บาทแล้วก็ขายที่ 1,395 บาทนะครับเราก็จะได้กำไร420 บาทแล้วครับ ถ้าเดือนหนึ่งเราตั้งเป้าสัก20 ถุง20 กระสอบเราก็จะมีรายได้เข้าไปแล้วครับกำไรค้าปลีก 8,400 บาทเห็นไหมครับ และที่สำคัญครับเรามีการสะสมแต้มไว้แลกสินค้าสะสมได้แบบไม่มีวันหมดอายุครับเขาเรียกว่า RP นะครับเวลาเราซื้อสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้มีทั้ง PV ทั้ง RP PV นี่คำนวณเป็นโบนัสนะครับ RP สะสมไว้แลกสินค้าจะแลกอะไรก็ได้ครับแลกรถแลกนาฬิกาแลกทองแลกแหวนได้ทุกอย่างครับอย่างโค้ชเปิ้ลเนี่ยก็ไปได้กระเป๋าหลุยมาแล้วครับราคาประมาณสัก 40,000 ครับแต่ถ้าให้ซื้อเอาคงไม่ซื้อแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูคุ้มที่4ครับ rebate bonus นะครับ rebate bonus คืออะไร นะครับ rebate bonus คือวันนี้เรามียอดซื้อหรือขายนะครับคะแนนมันเกิน 1,000 PV ขึ้นไปนะครับเราก็จะได้เงินกลับคืน 85% นะครับ ยกตัวอย่างครับวันนี้เราซื้อรีบอลกิน1เซตครับรีบอล1เซตจะมีคะแนนอยู่ที่ 2,700 PV นะครับก็เอา 2,700 PV เนี่ยหักรักษายอด 1,000 PV นะครับคือเอา 2,700 หักรักษายอด 1,000 PV ครับก็จะเหลือที่ 1,700 PV คูณ 85% เราก็จะได้เงินกลับคืนเท่าไหร่ครับ 1,445 บาทเห็นไหมครับซื้อรีบอลกิน1เซตเราก็ได้เงินกลับคืน 1,445 บาทนะครับ คราวนี้มาดูคุ้มที่5ครับได้จากแผนธุรกิจ3ข้อนะครับได้แผนธุรกิจ3ข้อวันนี้เรากินดีเราบอกต่อก็กลายเป็นการแนะนำนะครับข้อที่1ครับโบนัสค่าแนะนำ5ชั้นรวม 85% ได้จากการขยายสาขานะครับ โบนัสทีม 34% ได้จากการสร้างทีมนะครับ โบนัส matching 5ชั้นรวม 20% ได้จาก การใช้ระบบนะครับมาดูทีละข้อครับวันนี้เราใช้ดีเราบอกต่อครับเป็นการขยายสาขานะครับคือคิดเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน 1,000 PV จากยอดซื้อของสายงานที่เราแนะนำนะครับไม่ใช่ว่าเราชวนเพื่อนมาสมัครแล้วยังไม่ซื้อสินค้าเราไม่ได้ค่าแนะนำนะครับเพื่อนต้องซื้อสินค้าด้วยนะครับเราถึงจะได้ค่าแนะนำนะครับ วันนี้เราต้องเป็นตำแหน่ง BO ก่อนครับเราถึงจะได้ค่าแนะนำนะครับ สมมติว่าทุกคนที่ได้สายงานซื้อคนละ 1,000 PV แล้วกันนะครับ วันนี้เราไปชวนนายหนึ่งครับนายหนึ่งก็จะเป็นชั้นลูกทางธุรกิจนะครับเราจะได้ค่าแนะนำ 40% นะครับถ้าเกิดวันนี้นายหนึ่งซื้อ 1,000 PV นะครับก็เอา 1,000 PV เนี่ยคูณ 40% นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ400 บาทเห็นไหมครับ ถ้าเกิดนายหนึ่งก็ซื้อกาแฟห่อใหญ่สักห่อหนึ่งล่ะ กาแฟห่อใหญ่มีกี่คะแนนครับ125 PV นะครับก็เอา125 PV เนี่ยคูณ 40% ก็จะได้ค่าแนะนำละ50 บาทนะครับหลายๆคนมองว่ามันน้อยนะครับแต่มันไม่น้อยนะครับถ้าเราชวนเยอะๆ สัก100 คนล่ะ คนละ50 50เป็นเท่าไหร่ครับเราต้องมองภาพ ทวีคูณนะครับ ถ้าเกิดนายหนึ่งไปชวนนายสองล่ะ เป็นชั้นหลานทางธุรกิจนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปชวนนายสองแต่เรายังได้ค่าแนะนำอีก 20% ถ้าเกิดนายสองซื้อ 1,000 คะแนนนะครับ เราก็ได้ 20% คือเอา 1,000 คูณ 20% เท่ากับเท่าไหร่ครับ 200 บาทเห็นไหมครับ ถ้าเกิด 2 ไปชวนนาย3ล่ะ เราไม่ได้ไปชวนนาย3นะ แต่บริษัทยังจ่ายให้เท่าไหร่ครับ 10% ถ้าเกิด 3 ซื้อ 1,000 คะแนนนะครับ ก็เอา 1,000 คูณ 10% เท่ากับ 100 เห็นไหมครับ ถ้าเกิด 3 ไปชวนนาย4ล่ะ ก็เป็นชั้นหลนยังได้อีก 10% เห็นไหมครับ ถ้าเกิด 4 ซื้อ 1,000 คะแนน เราก็ยังได้อีก 10% เท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 เห็นไหมครับ ถ้าเกิด 4 ไปชวนนาย 5 ล่ะ ก็ยังเป็นชั้นลือเห็นไหมครับ ก็ยังได้อีก 5% เท่ากับ 50 บาท เห็นไหมครับ วันนี้อยากให้เข้าใจโครงสร้างการแนะนำครับ แต่เวลาเราทำงานจริงๆเราชวนไม่ได้จำกัดนะครับ ยิ่งชวนเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเป็นระบบ roll up ด้วยครับ roll up ยังไง ถ้าสมมติว่าวันนี้นาย2ไม่รักษายอดนะครับ นาย3ก็จะ roll up เป็นชั้นหลานเราทันที ปกติเราจะได้แค่ 10% ครับ แต่ roll up ไปเป็น 20% เห็นไหมครับ นี่คือระบบ roll up จะไม่มีช่องโหว่ช่องว่างให้เรานะครับ จะ roll up ให้เต็มทุกชั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีของธุรกิจเครือข่ายแบบ2สายงานนะครับ มาดูว่าธุรกิจทั่วไปครับ ธุรกิจทั่วไป เราชวนคนมา5คนนะครับ เราชวนคนมา5คน เราก็ต้องมาวางติดตัวทั้ง5คนเห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องดูแลทั้ง5คน แต่วันนี้ธุรกิจ Legacy ครับ เป็นธุรกิจแบบแผน binary ครับ มีแค่2สายงาน เราชวนคนมาวางแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่เราว่าจะวางซ้ายหรือขวานะครับ เห็นไหมครับ สร้างแค่2ทีมครับ เป็นระบบ placement นะครับ ทุกคนช่วยกันสร้าง มีกี่คนก็ดูคะแนนก็2สายงาน เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูว่า balance ทีม 34% นะครับ balance คือค่าแนะนำเราก็ได้แล้วนะครับ แต่ยังเอาคะแนนมา วางเป็นทีมให้อีกนะครับ เรายังได้ balance ทีมอีก 34% balance ทีมคืออะไรครับ ธุรกิจเราสร้างแค่2สายงานนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ นับรวมยอดบริโภคจากทุกคนในทีมลึกไม่จำกัดชั้นนะครับ มียอดซื้อยอดใช้ที่ใต้สายงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะ upline ข้างบนโยนมา เราก็จะได้คะแนนนะครับสมมติว่าทีมนี้ซ้ายมี 100,000 นะครับ ทีมขวามี 150,000 ทีมที่น้อยกว่าเขาเรียกว่าทีมอ่อน ทีมที่มากกว่าเขาเรียกว่าทีมแข็งครับ เวลาเขาคิด balance ทีมเขาจะเอาที่ ทีมอ่อนเป็นเกณฑ์นะครับสมมติว่าวันนี้ balance ทีมที่ 100,000 นะครับ ก็เอา 100,000 คูณ 34% ได้เท่าไหร่ครับ 34,000 เห็นไหมครับ แล้วคะแนนที่เหลือล่ะ 50,000 ไปไหนล่ะบริษัทเก็บไว้ให้ครับ ไม่ได้ตัดทิ้งเลย นี่คือข้อดีของธุรกิจ Legacy นะครับ ได้รับข้อนี้รับสูงสุด 1,530,000 เลยนะครับโค้ชนุกรับมาแล้วครับข้อนี้นะครับ คราวนี้มาดูโบนัส matching 5 ชั้นรวม 20% นะครับ matching คืออะไรวันนี้เราชวนคนมาเราต้องไปช่วยเขาให้สำเร็จก่อนนะครับเราถึงได้โบนัสข้อนี้นะครับ คิดได้จากยอดทีมอ่อนของสายงานที่เราสปอนเซอร์นะครับวันนี้เราตำแหน่ง BO นะครับเราไปชวนนายหนึ่งนะครับเราไปชวนนายหนึ่งนะครับแล้วเราต้องไปสอนนายหนึ่งพานายหนึ่งทำงานจนนายหนึ่งเขาเก่งนะครับจนนายหนึ่งเขามีทีมซ้ายทีมขวานะครับ จนนายหนึ่งเขา สามารถทำงานเองได้จนมี balance ทีมครับมีทีมอ่อน 100,000 มีทีมแข็ง 150,000 นะครับนายหนึ่งเขาก็จะได้ balance ที่ 100,000 คูณ 34% เท่ากับ 34,000 หลายๆคนว่าต้องไปช่วยเขาต้องมี balance แสนก่อนถึงจะได้โบนัส matching ใช่ไหมไม่ใช่ครับแค่ยกตัวอย่างขอ balance 10,000 เราก็ได้ครับ คราวนี้ในกรณีที่เราไปช่วยนายหนึ่งนะบริษัทก็เล็งความเห็นความสำคัญกับเราครับว่าเรายังไปช่วยนายหนึ่งให้ประสบความสำเร็จครับบริษัทก็ยังจ่ายให้ 10% นะครับก็คือเอา 100,000 ที่นายหนึ่ง balance นะครับมาคูณ 10% ให้เราก็จะได้ 10,000 บาทเห็นไหมครับวันนี้เราไปช่วยนายหนึ่งให้ได้ 34,000 เราก็ได้ 10,000 ครับถ้าเราไปช่วยคนเยอะๆนะครับเราจะได้เยอะขนาดไหนนะครับแต่คราวนี้ matching มีทั้งหมด5ชั้นนะครับ ชั้นที่1ครับเขาเรียกว่าชั้นลูกครับเราจะได้ matching 10% หมายถึงว่าวันนี้นายหนึ่งเขามี balance มีทีมอ่อนครับ 10,000 PV ครับก็คือคูณ 10% เราก็จะได้ 10,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดนายหนึ่งไปชวนนายสองล่ะ นายหนึ่งก็ในไปชวนนายสองก็จะเป็นชั้นหลานของเราครับเรายังได้อีก 5% นะครับถ้าเกิดนายสองเขามีทีมอ่อน 10,000 นะครับก็คือคูณ 5% เท่ากับเท่าไหร่ครับ500 บาทเห็นไหมครับถ้าเกิด นายสองไปชวนนายสามล่ะก็จะเป็นชั้นเหลนของเราถ้าเกิด3มี balance ทีมนะครับ 10,000 นะครับก็จะได้ 2% เห็นไหมครับ200ฟังดูมันน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเขามี balance เป็นแสนนะถ้าเราเกิดเราไปสร้าง คนที่เราชวนมาเป็น ruby นะครับอย่างไม่ได้เราเดือนละ 4-5 หมื่นนะครับ ถ้าเกิด3ไปชวน นาย4ครับก็จะเป็นชั้นโหลนเรายังได้อีก 2% นะครับ ถ้าเกิดนาย4มี balance อยู่ที่ 10,000 เราก็จะได้ เท่าไหร่ครับ 2% เห็นไหมครับถ้าเกิด4ไปชวนใน5นะครับก็จะเป็นชั้นลื้อเรายังได้อีก 1% เห็นไหมครับถ้าเกิดใน5 balance 10,000 เราก็ยังได้อีก100เห็นไหมครับนี่คือข้อ matching นะครับ คราวนี้ นอกจากเราได้เงินในระบบแล้วยังมีทริปท่องเที่ยวให้เราอีกนะครับบริษัทส่งเสริมเรามากๆเลยครับอยากให้เราประสบความสำเร็จได้ทั้งการเงินได้ท่องเที่ยวนะครับโค้ชเปิ้ลก็ทำมา2 ปีก็ผ่านทริปท่องเที่ยวแทบทุกทริปเลยนะครับไม่ว่าจะนิวซีแลนด์เบลเยียมเนเธอร์แลนด์ นิสมาลดีฟแล้วก็ แอ <coughs> ฟริกาใต้ลอนดอนนะครับผ่านหมดนะครับ คราวนี้มาดูว่าหลายๆคนมองว่าเอ๊ะไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนจะทำได้ยังไงนะครับก็ที่นี่มีระบบสอนงานนะครับมีระบบสอนธุรกิจนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ คือเริ่มต้นจากเรานะครับเริ่มต้นจากเรากินสินค้าให้ประทับใจนะครับแล้วเราก็มาเข้าเรียนหาความรู้นะครับแล้วเรามั่นใจเสร็จเราก็ไปชวนคนแล้วเราก็ชวนคนมากินสินค้าชวนคนมาเรียน ทำเท่านี้เองนะครับ ก็อยากจะเล่าจุดเด่นของธุรกิจ Legacy ครับหนึ่งนะครับเป็นพลังทวีคูณนะครับพลังทวีคูณยังไงครับวันนี้เราลงทุนแค่ครั้งเดียวครับเวลาเราจะไปขยายงานขยายสาขาเราไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มครับ มาดูข้อแตกต่างกับถ้าวันนี้เราทำบ้านให้เช่านะครับถ้าเราอยากได้ค่าเช่าเราต้องไปสร้างบ้านให้เพิ่มอีกครับเราถึงจะได้ค่าเช่าเพิ่มแต่วันนี้เราลงทุนธุรกิจ Legacy ครั้งเดียวครับ500 บาทแล้วเราขยายสาขาได้แบบ ไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงครับเพราะวันนี้เราลงทุนแค่หลักร้อยนะครับเราไม่มีความเสี่ยงครับความเสี่ยงก็ต่ำนะครับแต่รายได้ของเราไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ วันนี้ยิ่งถูกเลียนแบบยิ่งรวยครับวันที่ผมเปิดร้านเกษตรนะครับ ยิ่งถูกก๊อปปี้เป็นไงครับผมยิ่งเจ๊งเร็วเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมยิ่งมาถูกก๊อปปี้ในธุรกิจ Legacy ครับผมยิ่งมีรายได้มากเห็นไหมครับ วันนี้มีระบบสอนงานครับหลายๆคน มีออนไลน์ของแต่ละกลุ่มครับเราไปปรึกษาโค้ชว่าเอ๊ะมีที่เรียนตรงไหนยังไงบ้างนะครับ มาดูว่าสาเหตุของรายได้นะครับวันนี้มาดูสาเหตุของรายได้ถ้าวันนี้เราเป็นเสาหลักของครอบครัวหลัก เราเป็นสาเหตุของรายได้นะครับแล้ววันหนึ่งเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เราก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมครับมันโค้ชหมอกนะครับเห็นไหมครับวันนี้ไปสร้างธุรกิจ Legacy รองรับไว้โค้ชหมอกไปนอนอยู่โรงพยาบาล 6-7 วันแต่เห็นว่ามีรายได้ 6-7 หมื่นเห็นไหมครับนี่คือการมาสร้างธุรกิจ Legacy รองรับไว้ครับขนาดไปที่นอนโรงพยาบาลอ่ะโค้ชหมอยังมีรายได้ 6-7 หมื่นเห็นไหมครับ วันนี้ถึงเราไม่ทำครับ Legacy ก็เติบโตอยู่แล้วอ่ะ ดีไหมครับถ้าเรามาเติบโตพร้อมกับธุรกิจ